ใช่ว่าถือเลขนำ
จริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
คักแน่ว่าซั่นงวดวังหันเนาะ
แล้วมีเราเราดูแลอันนี้อยู่อะ
แม่น
มักแนวสิแม่เห็นบ่เนี่ยแนวสิแนวกินบ่ได้
มักคือกันกับแม่น่ะล่ะเพิ่นก็มักจังซี่
โอมักเฟิร์นโอผมโอเป็นคนที่บ่ชอบดอกไม้แล้วโอชอบเฟิร์นเพราะว่าโอมีความรู้สึกว่าเฟิร์นเนี่ยมันมัน
นี่แหละค่ะมาเยี่ยมบ้านลูกชายเนาะค่ะเนาะ
หลายแต่ว่าผู้เอามาใส่มันมันสิสู้บ่จากบ่ได้ผมก็ใส่น้ำแข็ง
น้องโอเด้อค่ะน้องโอผู้โศกผู้มานี่แหละจ้ะแม่เอ้ยงวดวังออกเจ็ดสามสามเจ็ดนี่โอ
ทำไมถ้ามันละเอียดมากมันจะไม่ค่อยดี
เต้นสักขยุ่งโค้งเครื่องอยู่ว่าซั่น
เตรียมความเย็นไว้ มันละลายไว้พอ
แม่มันละลายไว้เพราะว่าของเขาเฮ็ด
แต่งวดสิมานี่โอมักตัวทั้งหน้านี้ว่าซั่นแม่ว่าเอาคือโดนใจแต่เนาะบาดนี้คือโดนใจแม่แต่เนาะตัวทั้งหน้า
เออโอดีใจก็พอกับแม่โอจำได้ว่าตอนที่เขาไปขายอยู่กุดจิกน้ำกันน่ะมันมันแค่ระยะเวลาแบบบ่โดนเด้
นี่แหละจ้ะ
คนติดตามแค่สองหมื่น
ลูกชาย
สองหมื่นห้า สองหมื่นสี่ สอง
โอ้ดีใจนำนะแม่แล้วไปยังคือว่าเขามาหาโอ
บ่อยู่เด้บ่อยู่
โอไปตลาดนัดแมันบ่
ไปตลาดแล้วมามันบ่ค่อยจบกัน
เออ
มามื้อนี้เห็นรถ
หลายงวดเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ค่ะ
มึงว่าหยัง มันกินหรือเปล่า
งวดห้าเจ็ด
เออถือไปเด้อนี่มันจะถึงมากินอยู่
ก็ ซื้อได้น้อยๆนึงแม่เอ้ยว่าซั่นแต่ว่างวดนี้เนี่ย
ทดสอบไล่พี่
โอ้ก็เร่งไปอยู่นี่ละตัวข้างหน้านี่ละจ้ะ
จำได้โอ้โอ้แม่ซื้อโทรศัพท์มาไหมมืออยู่สว่างบ่แม่
<laughs> จ้ะ แม่น
เออ
แล่นมาหาลูกว่าเบิ่งให้แม่แหน่ว่าซั่น
เออ
นี่นี่นี่
<laughs> ฟังลูกชายว่า
แม่มันคุ้มต่อการลงทุนจริงๆนะแม่ไม่ได้สนใจขายของยังไงมันนั่นน่ะ
ตอนยกเลิกเองเลยเด้นั่น
ไออันใดบ้า
พอที่จะมายังมื้อนี้จ้า
โอ้ยว่าสิมาซื้อลูกชิ้นไปทอดวันเกิดเลี้ยงเด็กน้อย
เลี้ยงลูกหลานเนาะ
เลี้ยงลูกหลาน
สื่อค่าน้ำมันหลายกว่านี้
น้องแย้มน้อง
นั่นน่ะ
หยังหลายๆคนนั่นละ
เอาน้ำแข็งมานี่เนาะ
จังว่ามาบ้านลูกร้านขายส่งด้วยนี่ร้านขายส่ง
ผู้ ผู้เพิ่นดวงเฮงเนาะ
โอ้ยมันถือเลขตลอด
ถึงเลขตลอดจ้า
ใช่ตอนเพิ่นบ่มักเว้า
แต่เพิ่นบ่มักเว้าดอก
พี่ก็อยากให้
แต่มื้อนี้จะมาซื้อฮอทดอกซื้อลูกชิ้นซื้อหมูย่อหยังนี่ล่ะจ้าไปเตรียม
เอาไปเตรียมไว้จะทอดถ้าย่าง
วันเกิดพ่อทินมื้อใดจ้า
ที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
คือเห็นอะไร
เดี๋ยววันที่สิบเก้าแม่พิมพ์จะพาไปทำบุญเด้อไปหาปู่อยู่พุ่นละปู่ที่เฮานับถือนั่นล่ะ
เออเราก็ไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเล็กๆเล็กน้อย
อ่าไปทำบุญแล้วก็มาเลี้ยงเด็กน้อยเนาะมาเลี้ยงเด็กน้อยมาเฮ็ดอิหยังสู่เด็กน้อยกินจ้า
พี่โอมัดอันขาตั้งขาวน่ะคือหนามองหนาเต้นเลยบ่ข้างนอก
เด้อค่ะ
เอาอีกแล้วนี่คือขอเสียง
บ้าน ใหญ่โตโอฬารมากเลยจ้ะบักส้มโอนำโชคแล้วจ้ะโอ้ยทำพ่อบ่แปลกใจแล้วลูกเราขาเราขายก็เจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะเนาะ
พ่อกับแม่โอก็แปลกใจอย่างหนึ่งนะ
นี่ค่ะ
ตั้งแต่โอมาอยู่บ้าน
ค่ะก็บ่รู้ว่ามันมีแนวดลใจอีหยังเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ถ่ายทำอยู่ดีๆเห็นบักส้มโอมันโลนจ้ะก็เลยให้พ่ออุทิศไปจับมาเบิ่งตัวเลขนะพ่ออุทิศเอ้ยก็แปลกอยู่เด้อจ้ะ แต่ก็เห็นตัวเลขอีหลี เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นมีของดี เรือนโกนี่ล่ะค่ะ นี่ปู่พญานาคอยู่นี่เพิ่นจะศักดิ์สิทธิ์มากเลยจ้ะ ลูกชายเว้าว่าตั้งแต่บูชาเพิ่นมานี่จะมีอิหยังแปลกๆเกิดขึ้นเสมอเลยค่ะ ค้าขายจากที่ว่าเคยซบเซา ก็ขายดีจ้ะ เพิ่นยังแปลกใจบักส้มโอก็เป็นหน่วยดก ดกขนาดเลยจ้ะ เลขก็ออกเลขรถเลขบ้านเลขหยังตลอด แต่ว่างวดลูกชายว่าจะมักตัวนี้แฮงแม่ อยู่รถนี่ล่ะเพิ่นว่า ตอนแม่พิมพ์มาเบิ่งเลขในส้มโอมีเลข เป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้ เป็นสามเจ็ดก็ได้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อค่ะ อยู่ไสก็ไปตามไปซ้อหามาฝากกันเนาะค่ะนะเป็นแนวทาง ขอเจ้าปู่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เอ้ยเห็นน้ำหมักส้มโอน้ำเฮียนลูกชายนี่ล่ะค่ะ ให้พระอาทิตย์ นี่ล่ะส้มโอส้มโอนำโชคให้เด้อค่ะมื้อนี้เด้อ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มาเฮือนคนดวงเฮงดวงโชคดวงหมานก็ สิได้มีเฮงนำกันจ้า
อ่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
ห้าเจ็ดสองศูนย์
หนึ่งธันวาคมหกสี่มาเฮือนน้องอูเด้อค่ะเด้อ
ตามนี้เลยนะฮะ ค็อกเทล ที อาร์ เค
พ่อค้าคนเก่งเฮานี่ล่ะค่ะ ค่ะ โอนำโชค
ซุปเปอร์ไบชีสดิส
ขอนำเจ้าปู่อยู่นี่ล่ะล่ะจังใดอันปรากฏการณ์ให้เฮาเห็นเนาะค่ะเบิ่งนำกันเด้อ เอฟ ซี
ไบรุมควัน
แจ่มคักแจ่มแน่
สามเจ็ดเบิ่งจังได๋ก็สามเจ็ด
เบิ่งจังได๋ก็สามเจ็ดจังว่า
สามเจ็ดเบิ่งจังได๋ก็เป็นสิบเจ็ดบ่
เบิ่งจังหนึ่งก็สิบเจ็ดก็ได้จ้ะ
สิบเจ็ดแล้วแม่พิมพ์ตัวหนึ่ง
สิบเจ็ดก็ได้จ้ะ
เขาจำได้เขาจะเขาเป็นเด็กฉลาด
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งเป็นสิบเจ็ด แล้วแม่พิมพ์เพิ่มตัวนี้เป็นสิบเจ็ดตัวหนึ่งสามกับเจ็ดข้างหน้าเขาเบิ่งเนี่ยมัน
อันอันสามเจ็ดนี่มันก็เป็น
เป็นคือได้คือกันเป็นหนึ่งเจ็ด
เป็นเลขรถลูกเนาะที่เพิ่นถือหลายๆนั่นจ้ะ บาดนี้สี่แปดนี่ก็เป็นเลขรถเพิ่นตัวทั้งหนาแต่ว่าเห็นอยู่ในส้มโอมันก็เป็นสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดได้เด้อจ้ะ เอฟ ซี แต่ว่าลูกชายว่าจะซื้อสี่แปดนี่หลายๆงวดนี่เพิ่นว่า นี่ล่ะค่ะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
หมูทอดหนังกรอบ